สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ
กอไก่ เขียนกอไก่ก่อนเขียนการบ้านก่อนค่ะอ่ะ กอไก่นะคะ กอไก่อ่ะกอไก่
เขียนเป็นนานแล้ว
เขียนเป็นมานานแล้วเหรอคะเขียนสวยๆสิคะตั้งใจเขียนนะคะลูก เขียนการบ้านเขียนเป็นนานแล้วแต่หนูต้องตั้งใจเขียนไงคะ อ่ะอีกตัวนึงค่ะจะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวอ่าน
เอ๊ะอันนี้มันเหมือนเลขหนึ่ง
กอไก่ไงคะลูกไม่ใช่เลขหนึ่งค่ะ
แม่มันมีขอไข่อีก
ขอไข่อีกอ่ะเขียนขอไข่ด้วยค่ะอ่ะเขียนตามเส้นสีแดงก่อนค่ะลูก อ่ะเขียนก่อนค่ะนี่ค่ะที่คุณครูเขียนมาให้ค่ะลูกเออ
เขียนเป็นอยู่แล้ว
อืมเก่งมากค่ะ เขียนเป็นเก่งมากค่ะโอ้โหเขียนสวยจังเลยค่ะ
อันนี้เหมือนปอปลา
ขอไข่ค่ะลูก ขอไข่อะไรคะ
ขอไข่เรือแล้ว
โอเคค่ะเขียนก่อนเขียนขอไข่กันค่ะ เขียนสวยๆค่ะลูกโอ้เขียนอย่าไปห่างอย่าห่างลูกโอ้โหบอใบไม้นะเนี่ยยังลบอยู่ไหนคะ อ่ะเขียนตัวต่อไปก่อนค่ะลูกเดี๋ยวแม่ลบให้ปะ อ่ะไม่มีไม่มีอ่ะเขียนตัวต่อไปก่อนค่ะ เขียนตัวต่อไปก่อนค่ะอ่ะเขียน ลากลงอย่างนี้ค่ะลูกโค้งเลยค่ะลูกโค้งเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เอออย่างนี้ค่ะสวยอ่ะ เขียนดึงลง อ่ะไปหน่อยเดียวขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยเอออย่างเงี้ยค่ะถ้าเขียนห่างมันจะเป็นบอใบไม้นะคะลูกอ่ะกลมก่อน กลม อ่ะ อ่ะลากไปอ่ะขึ้นค่ะโอเคค่ะสวยมากค่ะ อ่ะขึ้นเลยค่ะ โอเคสวยจังเลย ขอไข่อะไรนะคะ ขอไข่อยู่อะไรนะคะ
ในแล้ว
อ่าอีกสามตัวค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวอ่านหนังสือนะคะ อ่ะเขียนค่ะค่ะลูกอีกสองตัวค่ะ ลากลงอ่ะอย่าห่างอย่าห่างขึ้นเออ เอาวงกลมก่อนวงกลม ต่ำจังละลูก ลากขึ้นเออพอเอาเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้มันตัวเลขสีดี
อ่าโอเคค่ะ อ่านค่ะอ่านค่ะ
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนขอละคำ
อ่านดังๆค่ะ
งองูจอจานชอชิงชอช้าง ชอโซ่ ชอกระเชย ยอหญิง ยอชาดา ดอปันตะ ถอฐาน ทอนางวนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู วอใบไม้ ปอปลา ฟอฟัน
ผอพึ่งค่ะ
ผอผึ้ง
อ๋อ
ผอฟ้า ฟอพัน
พอพาน
พอพาน ฟอฟัน ตอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน จอสาดา รอลำบูสี
สอบอฤาษี
สอบอฤาษี สอเสือ หอหีบตอจุฬา
อือหือ
ออา ฮอนกฮูก ดาโต้
โอเคค่ะ
ผู้หญิง
ตบเก่งมากค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะเก่งมากค่ะอ่ะอ่ะสระสระค่ะอ่านสระนะคะ
สระอะสระอาสระอีสระอีสระอึ สระอือสระอุสระอู
สระสระอูก่อนค่ะลูก
สระอูสระอุสระอู
สระเอ
สระเอสระเอ
สระ สระแอะ
สระแอสระเอ
สระโอ
สระ สระโอสระโอ
สระอ
สระ สระอสระอ
สระอัว
สระ สระอัวสระอัว
สระเอีย
สระสระเอียสระเอีย
สระเอือ
สระเอือสระเอือ
เอ้ยสระเอือ
สระเอือ
สระ
เอือ สระอุ
สระเอเอ้ย
สระเอ
ส
สระเอ
สระเอ
สระเอสระเอสระ
สระเอ อัม
อัมสระ
ไอ
ไอไม้ม้วนสระอัม
สระไอไม้มาลายลูก
สระไอไม้มาลาย
สระเอา
สระเอาลือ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 
อ่าโอเคค่ะอ่ะอีกหน้านึงค่ะลูก
มาอีกแล้วพี่น็อตแม่พาพี่น็อตพาแมวเข้ามา
เอ้ยอีกหน้านึงค่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอีกค่ะ
กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอลอลิงอ่านว่าลอ
ตอเต่าค่ะ
ตอเต่าอ่านว่าตอ
ยอยักษ์
ยอยักษ์อ่านว่ายอ
นอหนูค่ะ
นอหนูอ่านว่านอ
เอ่อกออา
กา
อาทีด้วยค่ะลูก
กออากา กอ
ขอ
อาขา คอ
รอค่ะรอ
ลออาลา
ตอ
ตออาตา
ยอ
ยออายา
นอ นออา
นออาน
นา
นา
อ่า เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน อ่ะ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กด subscribe
กด subscribe
ให้หนูด้วยนะคะ
ให้หนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะกัน